สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆออกมาทานอาหารเม็กซิกันนะคะ ซึ่งร้านอาหารนี้ก็จะอยู่เฉียงๆกับโรงแรมที่เรามาพักกันอยู่ที่ Leipzig นะคะ
ข้างล่าง ให้กว่าบ้านเฮาเอาโลดเด้น่ะ อู้ สารวัตรโอ้ยหนาว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปนะคะ ไม่ได้จองไว้ก่อน
อู้
เราจะลองไปดูนะคะ เพราะว่าคิดว่าคนคงจะเยอะนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะข้าม ฝั่ง นะคะ รอไฟแดงอยู่นะคะ ซึ่งร้านอาหารร้านนี้เหมือน
เขาเปิด
บ้านพักริมทะเลของเมืองไทยของเราเลยทีเดียว เขาจะยกเสาสูงขึ้นนะคะ
ก็หนาวแท้
เหมือนประมาณว่าจะกันน้ำท่วมอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ คือ สำหรับสาวแปมคิดว่าร้านอาหารแห่งนี้สวยงามนะคะ จะออกคล้ายสไตล์
สวยค่ะ
บ้านพักตากอากาศ แต่พอเดินเข้ามาแล้ว
สวยค่ะ
ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ คือเราไม่ได้จองไว้นะคะ เรามาเราต้องมารอคิวนะคะ เพราะว่า เขาจะจัดเป็นคิวๆให้ ถ้ามีที่ว่าง ถ้าไม่มีที่ว่างก็ต้องยืนรอสักพักหนึ่งนั่นแหละนะคะ
อันเกอร์ อันเกอร์ เรารอเขาปล่อยเข้าเหรอ จองโต๊ะเหรอ ดูโต๊ะเหรอ เฮ้ยเหมือนกรงนกเลย กรงนกกับตุ้ม กรงนก โอ้ฝั่งนู้น ผักต้มของเขา นี่คืออาหารเม็กซิกานะคะ เม็กซิกาค่ะ แม็กซิกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อันนั้นคือเนื้ออะไรคะ
เนื้อ
เนื้อวัว อ๋อ โอเคเขาแบบคิดแล้วเชียวดีนะไม่เอาน่ะ โอเค ฮอลลี่เป็นไง โอเค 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 โอ้ว้าวโอเค
Okay, ich bin für mich
Ja. นี่ Ohne Alkohol hier นะ
Weiter nach oben, weiter nach oben.
อุ้ยอยากได้อันนั้นน่ะเขาทำสวยจังเลยอ่ะ
จะขึ้นไปดักเด้ Ich gehe oben zum Dachdeck, ne?
โอเค ไทยเดี๋ยว
โอเค สันเป็นตะคือก็นั่นแน่สิบ่แล้วเด้
ขอชิมนะ โอ้ค่ะโชคดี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 ค่ะ นี่อร่อยอยู่ แซ่บค่ะ โอ้ค่ะโชคดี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 ค่ะ นี่อร่อยอยู่ แซ่บค่ะ รอด้วย อาหารเม็กซิกันนะคะ กินปลาบ่
ตลาดแล้ว
ฉันจะ โอเค ชิมดูก่อนนะ อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ อันนี้คือหมูค่ะ นี่ค่ะ หมูค่ะ อันนี้คือหมูนะคะ นี่คือหมูค่ะ นี่คือจานอาหารของเรานะคะ อันนี้คืออะไรฮะ เดี๋ยว เอาบ่ได้เบิ่ง อ๋อ โอเค จานทับก็เลยบ่เห็น เฮาก็สิกินแต่อันริบเปิดตัวเบิ่งทาน เย้ โอเค ก็สิได้กินริปเปอร์นี่ตัวค่ะ นี่พริก เดี๋ยวเราใส่พริกใส่
Chili Flocken, Chili Soße, Chili Dip.
ถ้าว่าบ่เผ็ดเชื่อได้โลด อันนี้คิดว่าเป็นหมูใช่ไหม
Ja, Schweinerippen.
ซิมจากตอนกันนะ คือตอนใหญ่แท้แม่ ไม่เป็นไร โอเค บ่มีผัก เซินแซบค่ะ อันนี้มันก็ยังเป็นสีแดงๆข้างในอยู่ไม่ใช่เหรอ
โฮสอ่ะ
โอเค
อันนี้คือโฮสอ่ะ
ยา
ของหนูคือต้องแดง
สุก โอเค
อันนี้มันคือ
สุกแล้ว มีเดียม อ่ะไม่ใช่
medium อันนี้ medium plus
ไม่ใช่เดี ยมมากโอเค
one medium rare
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังทานอาหารกัน แล้วก็เครื่องดื่มนี้ก็จะเป็นค็อกเทลแบบเขาให้เรามาเช็คเองนะคะ ก็ สนุกสนานกันไปบ้างพอสมควรนะคะ
เห็นปะไม่เห็นจ้ะ
หลังจากนั้นเราก็จะทานอาหารวันนี้ทานอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
อันนี้ไม่ชัดเลยนะ
เพราะว่าที่นี่เขาจะจัดแค่บุฟเฟ่ต์นะคะเพื่อนๆ เป็นอาหารของเม็กซิกันนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของค็อกเทลของเรานะคะ น่าดื่มไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะสาวแปมต้องขอตัวไปทานอาหารแล้วก็สนุกสนานกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย